I have these lucid dreams where I can move
'Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องสีนวลก็แบบว่าตื่นมาแต่เช้านะคะ แล้วก็ทำกับข้าวเพื่อที่จะไปวัดนะคะ ทุกคนก็อาจจะงง เอ๊ะ วันนี้ไม่ใช่วันพระแล้วน้องสีนวลจะไปวัดทำไม คือว่าน้องสีนวลก็เคยเล่าไปแบบแต่ไหนแต่ใดแล้วนะคะ ว่าถ้ากลางพรรษาชาวไทยใหญ่เขาจะมีงานตั้งธรรมอะไรค่ะ งานตั้งธรรมก็คือ งานตั้งธรรมนะคะ ก็วันนี้ก็จะไป เขาเรียกอะไรอะ แหวงธรรมนะคะ แหวงธรรม คือว่าธรรมอะที่หลวงพี่หรือว่าเนียนเขาจะเทศน์อะ ธรรมอะมันมีเยอะใช่ไหมคะ ก็ต้องแบ่งกันเทศน์ สลับกันเทศน์แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เลย เอ๊ะ ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับคนในหมู่บ้านล่ะ ก็จะไปแบ่งธรรม แบ่งธรรมกัน สมมติว่า ธรรมไหน ธรรมบทไหน หรือตอนไหนที่แบบเราหยิบได้อะ มันจะมีหัวข้อของธรรมใช่ไหมคะ ชื่อของธรรมอะไรคะ ก็จะไปหยิบเอา แบบ เราอะได้หัวข้อไหน ถ้าสมมติว่าหัวข้อที่เราได้อะ ถ้าแบบว่าหลวงพี่เขาเทศน์เสร็จแล้ว เราก็จะได้ไปถวายสังฆทานนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบ่งกัน เพราะว่าธรรมอะมันมีเยอะ แล้วก็แบบหลวงพี่เขาต้องสลับกันเทศน์ใช่ไหมคะ แล้วก็สังฆทานก็แบบจะคนละหนึ่งอะ คนละหนึ่ง คนละหนึ่งอันอะ ธรรมอะ ก็คนละหนึ่ง เขาเรียกอะไรอะ หนึ่งหัวข้อนั่นแหละค่ะ คือว่างานตั้งธรรมนะคะ ตั้งธรรมมหาเวสสันตระนะคะ ภาษาไทยใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าเทศน์มหาชาติวิสันดรชาโลกนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ ก็น้องสีนวลก็ได้ไปหาข้อมูลมานะคะ เผื่อบางคนก็อาจจะแบบ มันก็อาจจะคล้ายกัน แต่บางคนก็อาจจะงงๆนะคะ เผื่อใครที่แบบงงๆไม่เข้าใจนะคะ ก็ภาษาไทยก็อาจจะเรียกว่าเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกนะคะ อันนี้นี่เองนะคะ ก็คือเป็นงานบุญที่น้องสีนวลแบบอธิบายให้ฟังนั่นแหละค่ะ ภาษาคนไทยใหญ่ก็อาจจะเรียกว่าตั้งธรรมมหาเวสสันตรานะคะ ก็กลางพรรษานี่แหละค่ะ ตอนนี้อีกวันพระข้างหน้านี้ก็จะเป็นวันพระที่แบบกลางพรรษาแล้วนะคะ ก็เลยจะมีงานตั้งธรรมนะคะ ตั้งธรรมก็เป็นงานบุญนั่นแหละค่ะ วิธีงานบุญที่แบบสืบมามีแต่ไหนแต่ใดแต่ก่อนนะคะ แต่โบราณมาแต่ไหนแต่ใดแล้ว เราก็แบบได้สืบทอดไปนะคะ จนมาถึงวันนี้ จนมาถึงตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้เวลาแบบว่าเขาจะแจกธรรมกันก่อนนะคะ ว่าบ้านไหนจะได้ธรรมหัวข้อไหนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าธรรมหัวข้อที่เราได้อะ ถ้าแบบหลวงพี่หรือเนียนอะขึ้นไปเทศน์บน อะไรหอผาสาทลงมาแล้วก็จะได้มีสังฆทานไปถวายนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะธรรมอ่ะมันจะมีเยอะใช่ไหมคะ ก็จะได้สลับกันเทียบบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เลยทำกับข้าวนะคะ เพื่อที่เพราะเขาก็จะมาแจกธรรมกันค่ะ จะมากันบ้านละกี่คนนี่ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับว่าเหมือนครอบครัวละหนึ่งธรรมนั่นแหละค่ะหนึ่งกันธรรมหนึ่งกันธรรมก็คือสังฆทานนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะไปถวายนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาที่แบบจะไป แบ่งธรรมกันเลยค่ะ จะไปแบ่งธรรมกัน ก็เลยแบบทำกับข้าวไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงข้าวนะคะ วันนี้ก็แบบว่าน้องสังก็ได้แต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็จะน่ารักนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ งั้นแบบ เราไปดูกันเลยค่ะว่าที่วัดบรรยากาศจะยังไงนะคะ เราก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แบบกำลังเดินไปกับแม่นะคะ เพราะว่าแต่ว่ายังไม่ได้เอากับข้าวมานะคะ เดี๋ยวพี่สาวจะเอาตามมาทีหลังนะคะ คือไม่เคยไป ไม่เคยแบบว่าอะไรนะ นอกจากไม่เคย ไปดูคนอื่นเขาแบบ นี้สักครั้งสักปีเลยนะคะ คือแบบไปไม่ทันไง แต่ว่าปีนี้ตั้งใจตั้งคอไปให้ทันนะคะ นี่นะคะ ถึงบ้านแล้ว นี่ก็เป็นคนที่มารอ จัดโต๊ะกับข้าวนะคะ นี่นะคะ คนก็แบบเยอะอยู่นะคะ จะแบบว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องไปจบที่ไหนนะคะ ไหว้พระก่อน อันนี้คือรอคุณแม่ใส่บาตรนะคะ ใส่ขันศีลขันธรรม นี่นะคะทุกคน เขาจะเขียนชื่อ แต่ปีนี้ไม่มีเสียง เทียดอะไรเลยนะคะ
เหมือนกันเนาะ ปล่อยว่าใส่เครื่องมันนี่ไว้ปากนึงว่าปล่อยว่ามันใส่เครื่องนี่ไว้ปากเศร้าอ่ะเนอะ มันตกในวัดทั้งสิ่งแค่ปีนี้
ใส่เครื่องมันไว้ปากอ๋อผมใส่เครื่องมันไว้ปากเศร้า
นี่นะคะ
มันในตกข้าน้อยในวัดทั้งสิ่งว่าไปติดในเอาเทียนนั่น
คือว่าปีนี้ คือ
โลวันสิ่งอ่ะมันเป็นพระเจ้าเหมือนพระเจ้าสิ่งว่า
มันต้องได้ว่า
ไอ้มันก็มาเลือมาตั้นเขาเถียงไอ้ยก็มันชาติขึ้นมาว่าเสียง
แม่จะหยิบแล้วนะคะ
อ่ะแต่ลุงนะ
มันเยอะ
เนี่ย
ไอ้บางทีไปฉันนี่ที่
เออเดี๋ยวเต้น
กันที่กูเสียนเนาะ
มาตัวโจ๊กโจ๊กเลยวันนั้นกันนี่ที่ละ
ไหนเนาะ
จุกจุกจักเป็น
โจ๊กไหนนะกันนั่นวันนั้นก็ปองที่ไปฉันนี่ที่ก็แล้ว
มหาราชน้องคำ
อันนี้ภาพพระพุทธเสียง
จนได้เอาติ๊กๆอ่ะโลก
ฮะ
ตานที่
ในเอาสิ่งอ่ะ
นี่คือพระพุทธเสียงอ่ะ
นอกวัดกับตานในเฮา
ฮัลโหล
นี่นะคะ
แค่ตานในวัดแค่นอกวัดกับตานในวัดนี่
น้องคำอ่ะ น้องคำ
ทุกคน
ต้องข้ามหมด
อันนี้คือแบบคุณแม่อันนึงและพี่สาวอันนึงพี่สาวทั้งสองคนนะคะ
น้องคำ น้องคำว่ามัน ตกในย่อในว่าทั้งสี่เสียงว่า
มหาราชสี่
เขามาสั่งมา
มหาราศี
เป็นจุกจุกจักที่ถูกเนาะ อันนี้ก็เป็นด้วยจุกเขาเต้นเนาะ
เออ
ตัวแท้ตรงนั้นน่ะเป็นไอ้นู่นมันตัว
อันนี้จุก
ไม่มาอ่ะ
จุกอ่ะ
มา
จุกเนี่ย
มาไว้ไหน
ค่ะ
ตัวลง
หลงม้วน หลงม้วนนะ
ลงบน
มันจะตึกอันนึงค่ะจะจุกไอ้
นะ
เปลี่ยนนะ
เอาจุกอ่ะ ที่นี่เนี่ยจุก
สัมเปลี่ยนดีๆก็
มันไปช้าทำไงมันกันไหน
ผมมาลาวัน
นะ
ทำเหมือนกันนั่นไปทั้ง
อันนี้ก็เป็นทางไหนนะ
ผมมาลาวันผมมาลาวัน
เป็นจุกกันเนาะ
เป็น
อันนี้ก็พาพวกโมนะ
ไหน
ตานนอกวัดแล้ว
สมชาย
ตกตานในวัดแก
ผสมใช้
สมชายวะ
กับไม้ที่เสียนมาไม้ที่จ้า
เออมาที่ประชัน
ไม้ไปช้า
นี่แหละใส่ที่ประชันละ
นี่นะคะ แล้วก็ต้องเอาหัวข้อ
ไม้มาผูกความผูกเลย พ่อผูก พ่อ เอาใส่แหละใส่
นี่นะคะ
เปียกกันนะการไม่การว่าถ้ายุ่ง เปียกมันเช้าหนึ่ง
เออผมป้ามาเลย
เออ ก็ค่ะ
อันนี้คือน่าจะเป็นหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ น่าจะใช่นะคะนี่คือหมู่บ้านน้องสีนวลนะนั่นคือหมู่บ้านของน้องเหลาเงินนะคะ แล้วก็ ฝั่งนู้นนะคะก็เป็นหมู่บ้านเจงหินโหกาดนะคะ เนี่ยก็คนก็จะมาเนี่ยมาหยิบนะคะ ปีนี้คือว่าอะไรนะคะ
ป้ามาสีเนี่ยนะ
คือว่าปีนี้อ่ะมันช่วงโควิดใช่ไหมคะ แล้วก็ทางแบบบ้านนอกอ่ะเขาก็จะปิดถนนนะคะ แล้วก็แบบคนก็จะมีแต่ว่าหลวงพี่ในวัดนี้ ก็จะมีแต่หลวงพี่ในเมืองยางนะคะ แล้วก็แบบเนียนในเมืองยางที่จะได้เทียดนะคะ ที่จะได้เทียดเนี่ยค่ะ คือว่า หลวงพี่ต่างวัดอาจจะมาไม่ได้นะคะ คือว่ามันด่านไม่เปิดนะคะ ทุกปีนี้ก็อาจจะมีหลวงพี่หมู่บ้านทางหมู่บ้านนอกบ้างนะคะ ก็จะมากันเยอะแยะนะคะ ที่จะมาเที่ยวอันนี้ แต่ว่าอันนี้คือมันจะมีแค่ในเมืองยางนี่แหละค่ะ ปีนี้คือไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแม่น้องสีนวลก็แบบได้หยิบแล้วนะคะ จับฉลากแล้วนะคะ ก็ได้จับซ้ำสามอันนะคะ ของแม่น้องสีนวลอันนึงและของพี่สาวทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าไว้แบบไปดูวันที่แบบเทียดนะคะ ตอนนี้ก็แบบมีคน
เป็นเดียวไว้
เนี่ยทำกับข้าวมาเพื่อที่จะจัดโต๊ะกับข้าวนะคะ
โอ้แต่เราอันนี้เขาก็มีน่ะนี่
เลี้ยงนะคะคนที่แบบมาในวัดนี้นะคะ
ชีนี่เขาก็เลยไปเขาไปเนาะ ไปกับเพื่อนกันนี่
อันนี้คือของไผ่มาขายอะ
ของแพะ ฉันตึงลุงกันนี่เนาะ
โน้ต ใหญ่มากอะ
มันตึงกี่
เออ
กี่ให้เนาะ กี่ปุ่นหารู้ กี่แต่เนี่ยเนาะ
นี่ค่ะ
ก็เลยกันกี่มาสมมตินะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าของใครบ้างนะคะ แต่อันนี้คือเก่าสุดนะคะนี่
เอาอยู่ เฮ้ย ไปลงให้น่ะ
ไม่รู้ว่ากับข้าวข้างในมีอะไรบ้างอะ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้คนก็แบบเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ ดูเหมือนจะมาครบแล้วนะคะ เริ่มทยอยมากันแล้ว ก็จะนั่งอยู่ในวิหารนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะคะ สี่บ้านนะคะ สี่หมู่บ้านนะคะ นี่ ก็จะเห็นนะคะ ซักเข่านะคะซักเข่า
อะ
คนก็เยอะแล้วนะคะ แต่ว่าดูเหมือนยังจะมาไม่ครบนะคะ ข้างนอกก็นี่เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ใกล้ถึงเวลาที่จะกินข้าวแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมีแม่ค้ามาขายอะไรอะ พี่จ๊ะ ขายข้าวโพดนะคะ เอาไปเอามาจะเหมือนตลาดนะคะทุกคนนี่ ขายครบเลย ขายครบเลยค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นข้าวพื้นนะคะ นี่ก็เป็นข้าวฟืน ข้าวฟืนเหลืองกับข้าวฟืนขาว อันนี้คือแบบจิ้มกับน้ำพริก น้ำจิ้มกินก็อร่อยนะคะ
เอาช้างเข้าเลย เรื่องดีนี่ เห็นว่า
อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
ของมือ
ของมือ
มักมือ
มือมือ
ของมาฮือ
มามือมามือ
เขาของพุ่น
หมักมือไม่รู้ว่าเรียกอะไร
อะไรอ่ะ
ที่มันเปรี้ยวๆเอาไปทำหมักน้ำจิ้มน้ำพริก
โคม
อ๋อใช่ เขาเอาไปอะไรนะต้มกับน้ำ น้ำข้าวพื้น <laughs> อันนี้น้องสิเดี๋ยวต้องพูดอะไรมีคนพูดแทนหมด <laughs> ต้มใส่น้ำข้าวพื้นนะคะ เออ อันนี้คือแบบน้องเสียจะพูดก็แบบว่าอะไรอ่ะ เออ
นี่เป็นของขนมปูนว่ะอะไรเป็นของข้าวฟืนว่ะ
จ้า
เขาขนมปูนวะนี่
ขนมปูนไง
เออ
ขนมปูนนั่นคือข้าวฟืนอันนี้คือหมักมือ มะหมี่มะหมี่ <laughs> นะคะก็จะมีพี่วงแก้วมาแล้วจ้าแต่ว่าสาวๆเขาไม่มาสักคนนะคะมีแต่แม่เข้ามาน้องเหล่าเงินก็แม่มานอกจากคำก็แม่มา อันนี้คือ เราอะบ้านเราอะมาทั้งสองคนนะคะพี่สาวน้องก็มา เดี๋ยวเอาไหนไปของแก้วอะ มีอะไรบ้างอะนำเสนอหน่อยสิ
มะม่วง
ของอาหารว่างคือมะม่วงแล้วก็ไส้อั่วเหรอโอ้ไม่ใช่คอกในเขาเรียกอะไรอะ <laughs> คอกในคือคอกในตับไตคอกตับไตไส้พุงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
หมูวะ
หมู
แล้วก็ใส่น้องพริก
ไส้อั่ว เคต้มขม อันนี้น่าจะเป็นของเราหรือเปล่าไม่รู้นะคะดูจากแล้วน่าจะใช่ มีงอด้วยเนี่ย อันนี้ของน้องสีนวลนะคะก็เป็นอันนี้คือฝีมือน้องสีนวลนะคะ ดูทีเดียวของคนอื่นเขา นี่นะคะนี่คือมีอันนี้น้องสีเป็นคนทำเองนะนี่มีแกงหน่อไม้นะคะแล้วก็มีเนื้อหมูทอดแล้วก็มีอันนี้หอจอกของหัวเรียกอะไร แล้วก็มีปลานะคะนี่ จะมีอยู่4อย่างนะคะแล้วก็มีของว่างก็เป็นเงาะค่ะ นี่นะคะทุกคน ได้เวลา เตรียมโต๊ะกับข้าวแล้วนะคะถึงเวลาจะ ฉันข้าวนะคะ
เดี๋ยวคนเทียนสั่งหมูตัว
นี่นะคะเขาจะแยกเป็นละหมู่บ้านไหนหมู่อันนี้จะเป็น2หมู่บ้านรวมกันนะคะคือว่า สถาของในวัดเนี่ยมันจะมีอยู่4หมู่บ้านนะคะก่อนอันนี้น่าจะเป็นของ พักนาสังฆานะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ6บ้าน1โต๊ะนะคะ6บ้าน1โต๊ะนะคะโต๊ะกับข้าว อันนี้คือส่วนที่เหลือนี่ก็คือหมู่บ้านป่านนกับหมู่บ้านเมืองเป้งนะคะซึ่งนั่นก็คือหมู่บ้านน้องสีนวลกับหมู่บ้านน้องเหล่าเงินนะคะนี่ไม่รู้ว่าอันนี้คือแบบต้อง จัดที่ไหนนะคะ อันนี้คือคนกินนะคะ ของสอง ของหมู่บ้านของน้องสีนวลตอนนี้คือ จะไปขอศีล คนเยอะนะคะนี่ โอ้นางไปหนาบนคำเดียวเลย นั่งข้างหน้าเลยค่ะ มาทีหลังแต่ว่าได้นั่งข้างหน้านะคะเนี่ย นี่ก็คือหมู่บ้านน้องสีนวลก็ได้มาเนี่ย จัดโต๊ะกับข้าวในวิหารนะคะ นี่ค่ะ โอ้ เห็นสมมติเห็นสมมติ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาจะสลับกันนะคะทุกคน ปีที่แล้วนี่แบบได้สลับกันสองหมู่บ้านนะคะ เออใจเยอะโอ้นี่ก็เขา อันนี้สำหรับคนกินนะคะ ปีนี้ได้มาเตรียมกับข้าวสำหรับคนกิน ปีที่แล้วนี่ของ แบบของหลวงสำหรับหลวงพี่เขาฉันนะคะ ก็จะสลับกันนะคะ สลับกัน แต่ละปีไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้3-4บ้านรวมกันนะคะ ก็จะเยอะหน่อย นะคะ มันเปิดให้เปิดเขามันโทรมาโอ้ยใส่อุ้มตั้งค่ะบะ ว่าได้เตรียมโต๊ะกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาก็กำลังกินกันอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บกับข้าวแล้วก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน อันนี้คือมาทั้งวันเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ งั้นแบบว่าคลิปนี้น้องสันก็มาให้ทุกคนได้ชมนะคะ ว่า แบบในกลางพรรษามีอะไรยังไงบ้าง ที่เมืองยางมีประเพณีอะไรยังไงบ้างนะคะ งั้นก็แบบน้องสีนวลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ